ทำไมคุณถึงต้องไปดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก จัดฟูลทีมแบบไม่มีกั๊ก ใครสอนให้พิมพ์แบบนี้ในจังหวะเวลาแบบนี้ด้วย
ใช้ภาษาไม่เก่งเฮ้ย
ไปเหมือนกันพี่จุดไปดูคอนเสิร์ต
มันมีการแก้ไขเจ๊มันแก้ไขช้างศึกฟูลทีม
ไม่มีกั๊ก
เอาดีขึ้นไหม
ไม่ทันแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ทันแล้วเฮ้ยพี่ไม่ save ความรู้สึกแฟนบอลไทยเลยอ่ะ
ถูก
พี่ไม่ save เลยนะ จริงๆเหตุผลข้อนี้ ไม่ต้องใส่
เอาเป้าหมายหลักก่อน
ทีมชุดไหนกูก็เชียร์
ใช่
ต้องบอกก่อนว่า เพจของช้างศึก
ฮะ
เขาโพสต์ว่า5เหตุผล ทำไมคุณถึงต้องไปดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ก็ข้อแรกบอกว่าได้ไปดูดาวเตะระดับโลก
อืม
ซนฮึงมินฮวางฮีชานนู่นนี่นั่น
อืม
กูคนไทยกูจะเข้าไปเชียร์ทีมชาติไทย ไอ้พวกนั้นน่ะมันเป็นผลพลอยได้
ใช่
มันเป็นกำไร
มันเป็นกำไร
เออ
ไม่ใช่เหตุผลที่กูเข้าไปดูบอลในสนามไปดูเนี่ยกูทีมชาติไทยกูคนไทยจ
เออ เออ
อืมฮึ
ะไปเชียร์บอลไทย
อืม
แล้วก็ไล่มาเรื่อยข้อ2มาไปข้อ3จัดฟูลทีมแบบไม่มีกั๊ก
แบบไม่มีกั๊กนี่กูจำได้คำนี้เลย
จัดฟูลทีมแบบไม่มีกั๊ก ใครสอน
และที่ผ่านมาแสดงว่ามันมี
ให้พิมพ์แบบนี้ จบสื่อสารมวลชนมาหรือเปล่า
เออ
หรือถูกบีบไปยังไง
ใช้ภาษาไม่เก่ง
ไม่หรอกเอยมองเขาอีกมุมนึงเขาอาจจะไม่มีกั๊กมานิดน้อยเวทในสนามอ๋อ
อ๋อ
โอ้
เออนะไม่มี
มานิดน้อยเว้น
พี่จุน
กั๊ก
โคตรเก่าเลยนะ
เนี่ยเชื่อไหมที่ดูเราอยู่เนี่ยนะไม่รู้กี่พันคนนะ
ไม่รู้จัก
ทันกักมานี้ไม่เกิน 5 คน
ไม่ จริงเหรอ
จริง
ไม่กั๊กเป็นรุ่นน้องพี่นะ
จริงดิ โอมานิดน้อยเวทเนี่ย
เออไม่มีกั๊กไงเขา
ริวาโดกัก
อลิวันโดกั๊กใช่
เออ
ฉายาเขา
ใช่ใช่
เออ
ไม่มีกั๊กเออ
คือที่ผมจะคุยกับเจ๊คือเรา เห็นเราก็เอ๊ะใจแล้วอะว่าทำไมข้อแรกอะมันควรเป็นเราขึ้นก่อน
ใช่
เราควรเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่เราต้องเอาใจช่วยเรา
ถูกต้อง
ร่วมเชียร์ร่วมใจใช่เพื่อเป้าหมายไปฟุตบอลโลกกับเกมนี้
กันเองก่อน เออ
คือคัดเลือกฟุตบอลโลก
อืม
ทีมชาติไทยแข่งพี่จุน
ใช่ใช่
อันนี้ไม่ด้วยความเคารพไม่ได้อคติกับเพราะเราไม่รู้จักเขานะ
อือฮึ ครับ
แต่เราเป็นทีมชาติไทยเราเป็นแฟนบอลชาวไทย
อืม
ทำไมเราต้องพาดหัวว่าได้ดูนักเตะระดับโลกอย่างโซนฮึงมิน
อืม
มันไม่ใช่อ่ะเรากำลังโฟกัสกับของเราเป็นหลักอ่ะใช่เราต้องให้กำลังใจใช่
ถูกไหมพี่จุน ก็ทีมชาติกูลงสนาม
ใช่ใช่ เออถ้าอุ้มเออ
เชื่อว่าเกาหลีอ่ะเขาโพสต์สมมติเขาจะโพสต์เขาว่าเพจช้างศึกของเกาหลีเขาจะโพสต์เขาบอกว่า
อืม อืม
เป็นช้างศึกของเกาหลีกูแล้ว
เกาหลีมีช้างศึกเหรอ
ทำไมไม่เอาพลังโสมวะ
นั่นแหละก็เพจของเขาอะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ช้างศึกของเกาหลี
ยกตัวอย่างไงเปรียบเทียบไงว่าเหมือนของเขาของเราอะแต่เป็นของ
อ๋อโอเค
เออ
เขาอะเขาก็ต้องโพสต์บอกว่ามาให้กำลังใจโซนฮึง
เออ ใช่
เออ
มิน
ใช่
เออ
มาให้กำลังใจควางยีชาน
อืม
เออ
เออถ้าเป็นของเรา
เขาก็คงไม่โพสต์ว่ามาดูดาวเตะระดับอาเซียนอย่างธีราทรบุญมาทันเขาก็คงไม่โพสต์แบบนี้ถูกไหม
เออ
อืม
ถูกถูก
แต่ทำไมเราถึงเลือกที่จะโพสต์แบบนี้
อืม
ในจังหวะเวลาแบบนี้ด้วย
ใช่
ช่วงเวลาใช่อ่ะมันเออใช่ใช่เวลา
เอาถูกคือถ้
กาลเทศะสำคัญนะ
ไม่เหมาะเวลาไม่เหมาะ
าไม่ใช่จังหวะอย่างเงี้ยอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งแต่พอเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่
เออ
อืม
จังหวะทำเวลา timing ไม่ใช่
เออแล้วไม่พอข้อ3บอกว่าจัดฟูลทีมไม่มีกั๊ก
อันเนี้ย
เนี่ย
เป็นประเด็นที่หลายคนเอาไปแชร์แล้วบอกว่าเฮ้ย
พี่โปเต้เปิดมาดูหน่อยดิให้ผล
อย่าบอกนะลบอ่ะไม่ลบไม่ลบ
ลบไปยัง ไม่ลบเปิดมาดูดิ
อันหนึ่งก่อนเลยหนึ่งก่อน
อ่ะข้อหนึ่งพี่บอลอ่ะ
ข้อหนึ่งเหตุผลหนึ่งชมแข้งระดับโลกอย่างซนเฮืองมินและคนอื่นๆ
น่ะเห็นไหมถูกไหมเหมือนที่เจพูดเห็นไหม
อืม
โอเคนิดหนึ่งนะเราพูดไปแล้วอ่ะข้อ2
ข้อสอง อะไรวะ
หวนมาสัมผัส
หวนมาสัมผัสบรรยากาศเชียร์ช้างศึกที่ราชมังอีกครั้ง
อืมอันนี้เห็นจริง
ยุติการรอคอยกว่า5 ปีนะ
5 ปีที่ไม่ได้เหยียบราชมังคลา
ถูก
พอราชมังไปเป็นไงพี่จุดไปดูคอนเสิร์ต
เฮ้ย มันมีการแก้ไขเจ๊มันแก้ไข ช้างศึกฟูลทีม
ไม่มีกั๊ก
เอาดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมถามก่อนความรู้สึก
ไม่ทันแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เนี่ยนะและมันจะยิ่งโดนเอาไปล้อนะบอกให้
ใช่
ใช่
เนี่ย
อันนี้เขาประเภทว่ากลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
ใช่ อ่ะข้อ4ซื้อครั้งเดียวไม่ต้องไปแย่งซื้อในแมตช์ต่อไปอันนี้หมายถึงน่าจะเป็นตัว3แมตช์
แมตช์ต่อไป ตั๋วซื้อครั้ง
มันเป็นแบบ three pass ป่ะ
ครับใช่ครับ
มันมีตั้งแต่1แมตช์กับ3เกมขึ้นไปอันนี้แล้วแต่การซื้อ5เพราะนี่คือฟุตบอลโลกถ้าสมมุตินะเอาข้อนี้ขึ้นไปก่อนยังได้
ฟุตบอลโลก เอาห้าขึ้น ขึ้นก่อนเลยใช่
ใช่
เลย
มันจะเนียนตา
ถูก
ยังได้เลย
เป้าหมายเราไป
ถูก
และไอ้ซนฮึงมินเนี่ยข้อสุดท้าย
บอลโลก สามหรือสี่ก็ได้เออใช่
ใช่ไหม
และที่สำคัญนะไอ้ตัดไม่มีกักทิ้ง
ผลที่มันตาม
หรือไม่ต้องว่าเพราะนี่คือบอลโลกก็ได้นะเพราะนี่คือทีมชาติ
ไปก่อน
ชาติไทยถูก
ไทย
ใช่มันจะเนียนสุด
แค่นี้เองอันนี้ไม่รู้จะ
และไอ้นี่ก็เข้าไปดูประวัติการแก้ไขด้วยนะ
อันเนี้ยไม่รู้เลยนะว่าจะตีคนบรีฟหรือจะตีคนพิมพ์ หรือจะตีคนโพสต์ ไม่รู้เลยจริงๆ
ตีคนอ่านนี่แหละ
และตอนเนี้ย
สรุปเป็นพวกเราแล้ว
มึงไปอ่านเขาทำไม
และตอนนี้
มาอยู่เขาดีๆอะไรเงี้ย
มันมีแต่คนแชร์นี้ไปเยอะมาก
อืมใช่
นี่ไงการแก้ไขประวัติการแก้ไขนะอันแรกคือเขาเขียนว่า full team ไม่มีกั๊ก แล้วพออันล่าสุดคือไงนะ
ช่วงเวลา
อันล่าสุดเป็นไง
ฟูลทีม
ช้างศึก full team
ช้างฝึกฟูลทีม
เรียบร้อย
จริงๆเหตุผลข้อนี้ ไม่ต้องใส่
อืมใช่เอาเป้าหมายหลักก่อน
ทีมชุดไหนกูก็เชียร์
ใช่
อันนี้จากใจนะ
เพราะเราเป้าหมายเราอยากจะไปบอลโลก
จากใจเลยนะทีมชุดไหนเราก็เชียร์
ถูก
ขนาดทีมที่ไปเตะกับจอร์เจีย08เรายังเชียร์เลยเพราะนั้นไม่ต้องจะชุดใหญ่ชุดเล็กชุดแน่นชุดครับชุดหลวมกูเชียร์หมดอะเล่นให้มันดีตั้งใจทำเถอะ
ครับ
นะก็ตามนั้นเพราะว่าเพจช้างศึกก็มีทีมงานเขาดูแลเรื่องผลประโยชน์อยู่ก็ว่ากันไปนะ
ครับ
ว่ากันไปว่ากันไป เพราะช่วงก่อนหน้านี้ก็มีชวนเจ๊ดำไปออกอยู่หลังนี้คงไม่ชวนกูแล้วล่ะดูท่าทาง เนี่ยกูก็หาให้กูตกงานไปเรื่อยๆกูจะหาศัตรูไปเรื่อย
ไม่คือถ้าเขา
ดูแล้ว
ไม่ชอบเราที่เราพูดความจริงอ่ะสักวันหนึ่งเดี๋ยวความจริงจะไปว่าเขาเอง
ไหน
วันนั้นพี่ก็โพสต์ความจริง
นะ
คุณสุดยอด
อย่างเงี้ยแหละ
พี่ก้น
เพราะกูเนี่ยแหละเพราะความจริงของกูเนี่ยแหละ
โอ้โห
เอ้ยขยี้อะ
อ่ะไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วขยับไปดูเรื่องนี้อีกหน่อยแม่งวันนี้คุยมันเว้ย เอางี้ save ไทยลีกกันหน่อยไหนๆคุยเรื่องนี้แล้ว
เออเออเออ
ครับ
ช่วยกันหน่อย
อืม
อืม
ทั้งนักฟุตบอลน่ารักนะเห็นไหม
น่าใช่ใช่ใช่เห็นลงแต่ละคนแล้วน่ารักใช่
โอ้อุ้มนะชนาทิพย์ธิติพันธ์ใครกันแต่ใครลง
อืม อืม ใช่ของตัวเอง
save ไทยลีก ช่วยกันเราจะอยู่กันได้อะไรก็ว่าไปช่วงต้นซีซั่นซื้อแพ็กเกจเขายังไงนะตอนนั้นเดือนเท่าไหร่59
แฮชแท็กแฮชแท็ก
บาทปะ
59 บาท
ใช่ไหมแล้วก็ฤดูกาลละ 500
ใช่เดือนละ
ครับ
ใช่ไหม
59ทั้งซีซั่น500 บาท
ตอนนั้นเราช่วยกันนะโอ้โหเราพวกเรานี่เป็นกระบอกเสียงนะ
ฉันก็ซื้อสองแพ็ก
ครับ
ฉันก็ซื้อเพื่อที่ว่าอย่างน้อยที่สุดอยากให้มันไปต่อได้
เกจ
อืม
อืม
โดยที่มีข่าวไทยลีกมีอะไรเราช่วยกันแชร์ช่วยกันโปรโมทช่วยกันพูดในแง่ที่ว่าจะพากันไป
ครับ อืมแนวทาง
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาได้ดีมากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้นะ
ร่วม
แต่พอมาทำแบบนี้ปุ๊บ ไอ้ที่คุณโพสต์ไว้ว่า save ไทยลีก ช่วยกัน save ไทยลีก
อืม
เฮ้ยพี่ไม่ save ความรู้สึกแฟนบอลไทยเลยอะ
ถูกถูก
พี่ไม่ save เลยนะ แล้วพวกเราที่แม่งรอดูพี่อยู่อะ พี่เลือกแต่ผลประโยชน์ตัวเองอะ
อืม
เดี๋ยวทีมกูตกรอบนั้นเดี๋ยวทีมกูไม่ได้แต้มจากทีมนี้เดี๋ยวทีมกูตัวผู้เล่นกรอบแล้วมีแค่ทีมกูแค่ 2-3 ทีมด้วย
อืม
อืม
แล้วอีก13 ทีมที่ พวกกู save ไปอะ
อืม
ทำไงอะ
อืม
คือฉันเล่าอย่างนี้แล้วกันคือไอตอนที่ มีประเด็นอย่างเงี้ยมาเนี่ยแล้ว พอโพสต์เรื่องตั๋ว
อืม
บอกว่าเดี๋ยวจะมีตั๋วขายนะ
อืม
ทุกคนผมลองไล่ดูครับทุกเพจทุกคอมเมนต์บอกว่า
ครับ
ดูอยู่บ้านดีกว่า
อืม
แบบนี้ไม่ไปแล้วไม่รู้จะเอาชุดไหนมาแข่งกันอีก
อืม
อืม
นี่คือบทลงโทษที่แฟนบอลเขาลงโทษในฐานะที่ใครก็ตามละเลยทีมชาติไทย
ใช่
อันนี้คือสำคัญเลยนะ
ใช่ใช่
เห็นแล้วว่าเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายอ่ะวันที่แข่งกับจีนเนี่ยคนจะเต็มไหม
อืม
แล้วไม่รู้สมมุตินะแข่งกับจีนเกิดถล่มจีน
และ
3-0 อ่ะ
อืม
ศรัทธามันจะเป็นยังไงหรือตรงนั้นจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะแต่เอา
ใช่
ครับ
ตรงนี้ก่อน
ใช่
ผ่านตรงนี้ไป
และที่สำคัญเนี่ยเคยมีโอกาสคุยกับทีมเล็กที่เขาออกมาบ่นเหมือนกันนะเขาบอ
ครับ อือฮึ
อืม
กว่าคุณบอกจะแบนไทยลีกไม่ดูไทยลีก คุณต้องหันมามองทีมเล็กๆด้วย
อืม
ซึ่งไอทีมใหญ่ๆอ่ะเขาไม่ได้เงินจากไอที่สนับสนุนนะเพราะ
อืม
อืม
เขาเนี่ยบอกแล้วว่าเขาจะช่วยตรงนี้
ครับ
แต่ทีมเล็กอ่ะมันยังต้องใช้กันอยู่
ใช่
อืม
และทีมเล็กของไทยลีกมีจำนวนมากกว่าทีมใหญ่ของไทยลีกนะ
ถูกครับ
ซึ่งอันนี้มันสำคัญโดยที่บางทีเราลืมมองไปว่า ไอทีมใหญ่ กำลังรังแกทีมเล็กอยู่แบบที่ คุณอาจจะไม่ได้คิดก็ได้ว่าคุณทำอะไรอยู่
เอางี้พูดให้มันชัดกว่านี้นะ
เออ
อืม
ซึ่งกูไม่รู้กูจะโดนอะไรนะ
อืม
คนที่สร้างปัญหา กำลังแก้ปัญหา เคลียร์ไหม
แก้
คือคนที่สร้างปัญหาเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
ทำตัวเป็นคนแก้ปัญหาเข้าใจปะ
เข้าใจ
อืม
เริ่มจากตัวเองอะเหมือนก่อตัวเองอะ ก่อแล้ว
คือนั่นอะไปดูแล้วกันว่าใครทำอะไรไว้อะ แต่ว่าตอนนี้ทำตัวเป็นเฮ้ยอยู่กับพี่
อืม
นี่เดี๋ยวพี่จัดการให้น้องๆไม่ต้องห่วงได้รับกันทั่วถึง แต่ปัญหามันเกิดจากนี่แหละไอคนที่บอกว่าอยู่กับพี่นี่แหละ เพราะนั้นก็ตามนั้น
อืม
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าศรัทธาแฟนบอลที่มันสูญเสียไปที่มันหายไปเนี่ย
หายจริงนะ
มันไม่ได้เรียกกลับมาภายในระยะเวลาสั้นๆนะ
ใช่
ไม่ได้เรียกกลับมาง่ายๆนะ ไม่ใช่ว่าแข่งสมมุตินะชนะจีน
อือฮึ
ชนะเกาหลีซึ่งแม่งคงไม่เกิดขึ้นล่ะ
อืม อืม อ่ะพูดตรงจริงๆอืม
แต่ว่า จะกลับมาได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะแรงศรัทธานะ
ใช่
ไม่แล้ว
พี่จุนนะ
สำคัญสำคัญ
ถ้าสมมตินะเจ๊บอกชนะนะ
สภาพความรู้สึกอะ
พี่ถึงเจ๊บอกชนะแล้วถ้าสมมติอ่ะ เริ่มต้นได้ก่อน อันนี้คือไม่ได้แช่งเลยนะ
มึงไม่ต้องสมมุติหรอก
ไม่แช่งนะ
โอกาสสูงอ่ะใช้คำนี้อ่ะ
สมมุติว่าเราจะเริ่มต้นด้วยการพ่ายแพ้จีนมันจะยิ่งโดนกดลงไปมากกว่าเดิมอีกนะ
ทุกอย่างทุกอย่างมันจะทับถมหมดความหมายที่พูด
เพราะพี่จุนเคยบอกเลยว่าเราจะไปบอลโลกในรอบต่อไปได้หรือไม่
เกมแรกสำคัญสุด
เกมกับจีนสำคัญมาก
สุดใช่
และถ้าเราทำอย่างนี้ในวันนี้และไอ้วันนั้น แม่งแย่ คูณสอง
คือถ้าในมุมของพี่เลยนะ
จ้ะพี่จุน
ทั้งหมดอะพี่คิดอย่างเดียวว่าลืมทุกอย่างให้ไม่ให้มีปัญหาแล้วเดินแมตช์แรกกับจีนด้วยที่เราไม่มีปัญหา
อืม
แล้วร่วมมือกันทุกอย่างทุกฝ่าย มัดกันรวมกัน
องคาพยพเลยอ่ะ
แล้วให้มันผ่านเกมแรกกับจีนแล้วพี่เชื่อว่าสิ่งเนี้ยพี่เชื่อว่าศรัทธาจะกลับมาได้
ใช่
ให้มันลืมตรงนั้น
เห็นไหมเนี่ยเขาก็ยังวนมารวบจนมันดูดีจนได้เห็นไหม คุณโฆษกแล้วคุณจุน คราวหน้าไม่เรียกโค้ชจุนแล้วเรียกโฆษกจุนดีกว่า เนี่ยทางบ้านบอกตอนนี้ขอ save เจ๊ดำก่อนมึง save กูจริงๆนะ ไม่ใช่กูให้กูไปคนเดียวนะ เพราะเนี่ยในห้อง save นี่นั่งกันนิ่งเงียบกิ๊บเลย
หายใจเย็นเลย
ไม่เพราะว่า มองจากคนนอกนะพี่จุนพี่บอลเพราะเจ๊ต้องยอมรับว่าเจ๊ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียของบอลไทย
อืมเข้าใจเข้าใจ ใช่
ครับ
ขนาดนั้นไม่เหมือนอย่างพี่บอลพี่จุนที่
อืม
มันอาจจะแบบ
ใช่ต้องอยู่ในสังคมตรงนี้
อ่ะ ก็พูดตรงๆอ่ะใช่ไหมเพราะนั้นอ่ะก็เป็นปากเป็นเสียงให้ก็แล้วกัน
ใช่ถูก
ครับ
นะส่วนใครจะศรัทธาไม่ศรัทธาจะเชียร์ไม่เชียร์เป็นสิทธิ์ของคุณ
ใช่เป็นการตัดสินใจ
แต่เรายังยืนยันตรงนี้ว่าทีมชาติไทยเราสามคนยังเชียร์เหมือนเดิม
ถูก
ถูก
ยังคงโปรโมททำข่าวทำรายการไปดูที่สนามหรืออะไรก็แล้วแต่ยังทำเหมือนเดิม
อืม
ครับ
ครับ
จนกว่ามันจะตายจากกันอ่ะใช้คำนี้ก็แล้วกันเราขึ้นโปรแกรมทีมชาติไทยหน่อยได้ไหมอ่ะพี่บอลฝากหน่อยพี่
อ่า ก็หลังจากเอาจบจากทางเอสโตเนียแล้วกันนะเพราะว่ามันจะเป็นเกมสำคัญเลยครับ
โอเค
16 พฤศจิกา
ครับ
เราจะเจอกับทางทีมชาติจีนในเกมคัดบอลโลกเกมแรก แล้วก็ต่อเนื่องครับ จะเป็นแมตช์ต่อเนื่องคือ 21 พฤศจิกายนนะครับ เราน่าจะ สิงคโปร์นะพี่เนาะ
ใช่ครับไปเยือน
ดูจากกวมคงจะยากอะ
อ๋อไม่ใช่แล้วคงสิงคโปร์อยู่แล้ว
เนาะ ก็คงเป็นสิงคโปร์แหละ
ครับ
นะครับก็คงจะเป็นตามประมาณนี้เอาแค่ในปีนี้ก่อน
อืม อ่า
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ 3 แต้มเลยเนี่ย
อืมใน
ก็ต้องบอกว่า bye bye เถอะ
ใช่ต้องยอมรับ
100%
โอกาส
ปีหน้าก็ดูกันแบบบือๆไปดูแบบมึนๆไป
ดูเป็นงานอดิเรกอะปี
ให้มันจบเหรอ
เออ
หน้า
ก็เอาง่ายๆว่าถ้าออกซองกับจีน
ดูให้จบ
ไม่แพ้จีนเอางี้นะ เอาแบบขั้นที่
อ่า
แย่สุด
ไม่แพ้
ขี้เหร่อ่าใช่ถูกถูกขี้เหร่สุด
นะไม่ขี้เหร่สุดนะ เอาขั้นที่แบบแย่สุดที่เราจะแบบรับได้นะ
ใช่ ใช่
ไม่แพ้จีน
อืม
และสิงคโปร์กับกวมเนี่ย
ยังไงก็ต้องสามแต้มแน่ๆ
มึงกั้นใจมึงต้อง 3 แต้ม
เอางี้
สามแต้มแน่
ให้ได้
งั้นต้องเป็น4 แต้ม
สี่แต้มใช่อย่างเงี้ย
ถูก
หมดปีด้วย4
สวย
แต้ม
ถูก
สวยอย่างเงี้ยสวย
ถูกอย่างเงี้ยปีหน้าค่อยมีอะไรทำหน่อย
ใช่ก็เหมือนตอนที่พี่เจอ UE อ่ะแล้วก็ชนะ
อ่า
UE ได้อย่างเงี้ยเออ
หมดปี4 แต้มโอเคแต่ถ้า6 แต้มเลิศ
อ่าสวยเลย
อืม
นำก่อน
ได้ สรุป 0
โอเค <laughs> ถ้าสรุปศูนย์ก็
ไม่ <laughs> ไม่ เออ
ปีหน้าก็รอดูแล้วกันว่าใครนี่แหละแถวๆนี้แหละไปโค้ชรับงานใหม่แล้วดูทรง